สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในประเทศประเทศหนึ่งนะคะ ที่ได้ครอบครองแผ่นดินนี้ และมันเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของด้านการสงคราม และก็ด้านการต่อสู้นะคะที่ดีสุดๆค่ะ ด้วยความที่มองเห็นไกลได้ดี และในตรงนี้นะคะก็คือที่ราบสูงโกลานค่ะ ถือว่าเป็นที่ราบสูงที่มีปัญหามายาวนานนะคะสำหรับพื้นที่ขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับซีเรียค่ะ ที่ชาติมหาอำนาจเนี่ยก็ต่างเข้ามาเอี้ยวด้วยกันค่ะ บอกตรงๆแล้วค่ะถือว่านานพอสมควรนะสำหรับของสองชาตินี้ ด้วยความที่ว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับโลกอาหรับค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาเวลานานมาก และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความซับซ้อนมีความหลายมิติค่ะ แล้วก็ความขัดแย้งดังกล่าวนะคะ ก็นำไปสู่ในเรื่องของสงคราม และก็ในการยึดพื้นที่ค่ะ และหนึ่งในพื้นที่นั้นนะคะ ก็คือที่ราบสูงโกลานนั่นเอง ด้วยความที่ว่าแต่เดิมนะมันเคยอยู่ในความดูแลของซีเรียนะคะ แต่อิสราเอลเนี่ยจู่ๆก็มาลุกคืบนะคะ เอาครอบครองเองก็ทำให้คนที่แบบว่าท่ามกลางในแถวบริเวณนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะคะของนานาประเทศนั่นเองค่ะ เชื่อได้เลยนะคะว่าที่ราบสูงโกลานเนี่ยมันเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะคะ ที่สำคัญสำหรับชาวยิวเป็นอย่างมากค่ะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นในแง่ของศาสนาเนาะก็เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเขาประทานพื้นที่แห่งนี้เนี่ยให้เรานั่นเองค่ะ รวมถึงในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ มันเป็นพื้นที่ในเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของทางตอนเหนืออิสราเอลค่ะ ก็แบบว่าสามารถป้องกันอะไรได้เนาะและยังเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญด้วยค่ะ ทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็เลยแบบยึดครองนะคะ ในเรื่องของราบสูงโกลานนะคะ ก็แบบเอาทหารเอาหลายๆนายนะคะ ไปครอบครองนั่นเองค่ะ ก็แบบว่าภายหลังจากสงครามในตอนนั้นค่ะ ก็เริ่มมาตั้งแต่ 5 มิถุนายนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สิ้นสุดไปแล้วคือ 10 มิถุนายนปี 1967 นั่นเองค่ะ ก็มันแบบว่าบริเวณตรงนั้นมันเป็นทางเหนือของอิสราเอลพอดีเนาะมันก็เลยแบบว่าคิดว่าน่าจะดีพอสมควรนะในการที่แบบป้องกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่าเอามีการแบบไปลอบสังเกตนะคะ แล้วก็เอาทหารนะคะไปเข้าบุดยึดปกครองนั่นเองค่ะ ก็ทำให้ซีเรียนะคะ ต้องเสียตรงดินแดนนี้ลงไปนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะถึงจะเสียไปแล้วนะคะ ก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศนะคะ ที่อยู่รอบๆบริเวณตรงนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ว่าเนี่ยเธอไปแย่งมาอย่างได้ไงแต่มันก็ดันมีใครบางคนนะคะ ที่เขาอ่ะดันยอมรับนะคะว่าเนี่ยที่ราบสูงของโกลานเนี่ยเป็นของอิสราเอลนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ในตอนนั้นที่เขาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็จะเป็นอยู่เนาะในช่วงปีคศ 2019 นั่นเองค่ะ และเรื่องนี้นะคะก็ได้ไปถึงหูของรัสเซียด้วยค่ะ ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสหรัฐนะคะ แล้วก็โต้ตอบว่าเนี่ยรัสเซียเขาไม่ยอมรับนะ ในเรื่องอำนาจของอธิปไตยของอิสราเอลเหนือค่ะ ด้วยความที่ว่าที่ราบสูงโกลานมันเป็นส่วนหนึ่งของซีเรียเนาะมันก็แบบว่าประเทศเพื่อนบ้านของฉันเองแล้วอยู่กันก็มาแย่งอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่แฟร์กันถูกไหมอยู่มาแย่งแล้วก็ได้ไปเลย ถ้าถามว่าที่ราบสูงโกลานเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่บริเวณทางทิศเหนือจากภูเขาเฮอร์มอนค่ะ ทางทิศตะวันตกเนี่ยก็จะใกล้กับแม่น้ำจอร์แดน และทางทิศใต้ก็จะติดกับทะเลสาบกาลิลีนะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลนั่นเอง ด้วยพื้นที่นะคะมาประมาณ 71 กิโลเมตรจากแบบว่าทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตกเนี่ยก็ประมาณ 43 ค่ะ ไอ้ 71 นั่นนะคือเป็นทางทิศเหนือสู่ทิศใต้นั่นเอง และมีพื้นที่ถึงประมาณ 1,200 ตารางกิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็เยอะมากๆ มันอยู่ทางตอนใต้ของกรุงมาดากัสกัสนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศซีเรียที่ถัดจากไปทางใต้นะคะ ประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ ด้วยความที่ว่าพื้นที่บริเวณตรงนั้นนะคะ มันสำคัญในเรื่องของด้านการทหารค่ะ ด้วยทหารของอิสราเอลนะคะ เขาใช้เป็นจุดในยุทธศาสตร์ค่ะ แบบว่าส่องกิจกรรมเคลื่อนไหวในดินแดนซีเรียได้หลายกิโลเมตรเลย คือมันได้เปรียบตรงที่ด้วยความที่มันสูงใช่ปะมันก็จะมีแนวโน้มนะคะ ที่พอจะเห็นว่าทางประเทศอื่นเนี่ยมันทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะ ก็แบบว่าอิสราเอลนะคะก็เอาไปส่องซีเรียนะคะ ว่าเนี่ยแกทำอะไรอยู่นั่นเองก็แล้วก็ยึดครองนะคะ ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ที่สูงกว่า มันก็จะทำให้ได้เปรียบนะคะ ในเรื่องของเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันประเทศนั่นเองค่ะ เพราะถ้าหากซีเรียนะคะเขาจะบุกโจมตีอิสราเอลเนี่ยก็ต้องบุกผ่านที่ราบสูงโกลานเสียก่อนด้วยความที่บริเวณตรงนั้นมันก็ใกล้กับเมืองมาดากัสกัสเนาะมันก็เลยแบบว่าสามารถเนี่ยเข้ามาบุกกันได้ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าอิสราเอลก็ได้แบบเอาไอ้ตรงในพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็ป้องกันไว้นั่นเอง ในขณะที่ทางค่อนไปทางเหนือนะคะ ของทางแบบที่ราบสูงโกลานเนี่ย องค์สหประชาชาตินะคะ หรือที่ว่า UN เนี่ยเขาก็ไม่ได้ครอบพื้นที่นะคะ ในฐานะคนกลางค่ะ ในตรงบริเวณตรงนั้นเนาะก็จัดเขตค่ะระหว่างอิสราเอลกับซีเรียค่ะ โดยที่มีกองกำลังของ UN เนี่ยกำลังควบคุมในความสงบตรงนั้นด้วย ก็มีการแบบสร้างรั้วหนามขึ้นนะคะ ป้องกันสองประเทศนี้ ไม่ให้มาปะทะกันนะคะ ในเรื่องของทางทหารเสมอนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะด้วยความที่ว่าบริเวณตรงนั้นน่ะ มันเป็นพื้นที่บริเวณหุบเขาฮูลา มันเป็นพื้นที่ในการเกษตรทำประมงแล้วก็ปศุสัตว์นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคือแบบเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยบริเวณที่ราบสูงนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะ ว่ามันสลับกับในเรื่องของป่ารกนะคะ แล้วก็กับทุ่งหญ้าเตี้ยๆเนาะ แต่มันก็เต็มไปด้วยหินนั่นเองค่ะ คือแบบว่ามันสามารถเลี้ยงแบบเป็นต้นกำเนิดในแหล่งน้ำในสำหรับอุปโภคบริโภคได้สำหรับของอิสราเอลเลย คือแบบยึดมาปุ๊บก็ได้เลย ให้พูดถึงที่ราบสูงโกลานเนี่ย เอาจริงๆอ่ะ คือมันก็ได้แบบมีประวัติศาสตร์ในเรื่องของการแย่งแบบแย่งชิงดีกันมาแล้วค่ะสำหรับของชาวยิวนะคะ แล้วก็ชาวบริเวณแถวนั้นนะคะ ก็แบบชาวยิวไปทางนู้นทางนี้นะคะ ก็แย่งกันมาพอสมควรนานๆนะ ให้ถามว่าสงครามอาหรับอิสราเอลที่เขาแย่งที่ราบสูงโกลานเนี่ย จริงๆเขาก็เกิดครั้งแรกนะคะ ในปีคศ 1948 จนถึง 1949 ค่ะ คือแค่ปีเดียวเนาะ ด้วยความที่ว่าสันนิบาตของอาหรับนะคะ เขาไม่พอใจ ที่อิสราเอลเนี่ยเขาตั้งประเทศขึ้นมานะคะ เราอาหรับโดยที่แบบว่านำโดยอียิปต์ซีเรีย เลบานอน จอร์แดน และอิรัก และซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็นำกองทัพเนี่ยเข้าไปโจมตีอิสราเอล แต่สงครามครั้งนี้นะคะ อิสราเอลเขาเป็นชนะนั่นเองค่ะ หลังจากสงครามเนี่ยซีเรียก็พยายามแบบเสริมการป้องกันนะคะ ที่ราบสูงนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ในตรงนี้นะคะที่แบบว่าร่วมแบบ2ทศวรรษให้หลังนั้นมันก็เกิดสงครามกับชาวยิวกับอาหรับอีกเลยละค่ะ คือสงครามที่ว่าสงคราม 6 วันหรือ Six Day War นั่นเองค่ะ คือมันเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านั้นนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยความที่ว่าอิสราเอลก็ได้ชัยชนะมาจากอียิปต์แล้วก็จอร์แดนอย่างรวดเร็วค่ะ กระทั่ง 2 วันสุดท้ายค่ะ คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ อิสราเอลเนี่ยก็พุ่งโจมตีซีเรียนะคะ ผ่านที่ราบสูงโกลานเห็นไหมมันจะมีแบบว่า moment ต่างๆนะคะ มันจะมีแบบไอ้เจ้าที่ราบสูงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประวัติศาสตร์สงครามค่ะทำให้อิสราเอลนะคะ ก็แบบว่าขึ้นบนที่ราบสูงตรงนี้นะคะ ก็มีกองกาดคอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ทำให้การบุกรุกของอิสราเอลเนี่ยก็ทำให้ซีเรียต้องล่าถอยแล้วก็ประกาศยุตินะคะในวันที่ 10 ของ ปีคศ 1976 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มันเกิดสงครามเรื่อยๆเนาะ มันก็ด้วยความที่ว่ามันก็แบบชาวยิวก็เริ่มแบบมาเข้ามาใช้ในพื้นที่บนบริเวณตรงนั้นมากขึ้นนะคะ ก็ข่าวเป็นมานานพอสมควรนะคะ ถ้าให้แบบลองไปย้อนดูจริงๆมันจะเยอะมากๆค่ะ แนะนำนะคะให้ลองไปอ่านดูนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยซีเรียเขาก็ยังแบบพยายามนะคะ ที่จะเรียกร้องคืนจากอิสราเอลค่ะ ในเรื่องของที่ราบสูงโกลานค่ะ แต่อิสราเอลนะคะเขายังดำเนินการในเรื่องของตั้งถิ่นของชาวยิวที่ยังอยู่ในบริเวณนั้นค่ะ แล้วก็ยังจัดเป็นพื้นที่ที่เหมือนเป็นดินแดนของตนเองค่ะ ทั้งนี้นะคะในทฤษฎีแล้วก็อิสราเอลเนี่ยเข้าครอบครองพื้นที่นี้อย่างผิดกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ก็ยังแบบว่า ถ้ายังไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปตอนไหนก็ยังจะคงแบบว่าน่าจะเป็นแบบนี้อยู่เหมือนเดิมค่ะ เป็นไงบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ และวันนี้นะคะตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ